กันเนี่ยที่หลักกันสิยืนก็ได้นะเนาะหลบเอาขาห่างกันโพโลเว้ย อ่ะยืนขึ้นลูก
อ้าวยืนขึ้นแล้วตรงโอ้เก่งเก่ง
โอเค
เก่งจัง
เก่ง
เก่งโอ้
เลย
ลมเย็นลมเย็น
เก่งจังเลยเออเก่งเก่ง
เออตบมือดีใจ เอ้ย
นั่งลงค่อยๆค่อยๆฮัดนั่งลงต้องนั่งค่อยๆนะลูกค่อยๆนั่งลงโอเคค่อยๆนั่งลง
ค่อยๆนั่งนะลูกนะค่อยๆเออเบาๆ
หัวสีซักเด้อ
โอ้ย
เออนั่งค่อยๆเนี่ยแม่
เออเก่งเก่ง
เออเก่งจัง
เยี่ยปรบมือให้
เก่ง
เยี่ยม
หน่อยอุบลหอน ลมเย็นลมมาแล้วลูกลมมาเอ๊ะลมมาทำยังไง่
เย เย่ยกมือหน่อย
ทำยังไงลมมาเอ๊
โอ้เย็นเย็นเย็นลมมาลมมาเย้็น
ลมมาแล ว
ลูกนั่งลูกนั่งอยู่นี่
<laughs> มวน
เออ เออ
ไหนอาออยอยู่ไหนอาออย
โอ้ยระวังขีดตุ่ม
อาออยมาหาน้องหน่อย
อาออยอยู่กรุงเทพ อาออยไปทำงาน
อ้อยไหนอาออยอยู่ไหนอาออยอาเอสอยู่ไหนอาเอส
อ้าวอ้าวอ้าวยืนอีกแล้วโอ้เก่ง
โอ้ย
อ่ะเดินมาหาย่าหน่อย
เก่งเก่ง
เดี๋ยวไปหายาลินมาลูกอ่ะ
เดินมาหาย่าหน่อย
เก่งจังเลยเก่งจัง
นั่ง
โอ้ย
เลย
อีกแล้วนั่งค่อยๆเออนั่งค่อยๆลูก
ระวังมินไปทั้งผุดเลย
มวนได้ลุกขึ้นลุกลง
โอ้เก้าอี้กันหน่อยพ่อลูก
สั่นพร้อมไม่ดีจะมัน
เก้าอี้ก็พอดีก็เจ้าของนั่นล่ะ
จำกัดทำไม
พอดีก้นหน่อย
ดูกล้องย่าน่ะลูก